เลยจะให้กูดูหน่อยไม่ได้ไง เขาคิดอย่างนั้นจริงๆ เสร็จแล้วก็ตายจริงๆด้วย เสร็จแล้วอะไรเกิดขึ้น เจ้าก็ไม่ทราบว่าสามีเขาดำเนินกันยังไงก็ไม่ทราบกว่าจะรู้เรื่องทีเนี้ย นี่เราเขาเรียกซึ่งซึ่งหน้าเนี่ย มันมันยังไงมันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นตั้งคำถามกันอย่างใหญ่โตมาก ครับแจ้งเพื่อโปรดพิจารณาท่านเองนะครับ อย่ามาเอาคำตัดสินอะไรต่างจากลุงลุงก็ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น นะลุงก็ standby ที่จะช่วยกันหลายๆคนอยู่แล้วแหละด้วยพลังงานที่บริสุทธิ์ที่ลุงมีอยู่ก็ประกาศตัวตนว่าพลังงานบริสุทธิ์มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะ โอเคท่านเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่ามันน่าจะเป็นตัวสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยในการที่จะดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับขอให้ได้รับเชื้อตรงนี้เข้าไปเถอะครับให้รู้สึกตัวจริงๆแล้วมันจะ fulfill ของมันเองในที่สุดแล้วเชิญครับ
ก็พอดีว่ามีผู้ใหญ่ที่ผมอยากจะให้อยู่นานๆนะผมบอกงี้แล้วกันคราวหน้าอย่าลุ้นนะครับหายใจตามอย่างเดียวพอว่ามีสิทธิ์หยุดหัวใจนะครับ เอานะบอกแล้วนะว่าพอดีว่าผมเห็นไอดีของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมอยากจะให้อยู่นานๆนะครับ ช่วยกรุณาหายใจตามนะครับคราวหน้าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกอย่าลุ้นเพราะมีสิทธิ์ที่หัวใจจะหยุดเต้นนะครับอย่าทำแบบนี้อีกนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์นี้อย่าดูครับนะต้องไม่ดูนะครับลุ้นแบบนี้ไม่ได้นะครับไม่เอานะครับเพราะว่าเคารพมากนะครับผู้ใหญ่ที่กำลังดูอยู่นี่ผมเห็นไอดีแล้วผมก็ไม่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 ห้ามเลยแหละห้ามเลยนะฮะเดี๋ยวเห็นไอดีนี่ปิดรายการได้เลยนะครับถ้าเห็นไอดีแล้วมาบอกว่าลุ้นอีกนะครับนะนะเจ้าตัวท่านน่าจะรู้นะครับว่าผมพูดถึงท่านอยู่นะครับเป็นผู้ใหญ่ที่ผมอยากจะให้อยู่นานๆนะครับ ก็เอ่อเดี๋ยวเราตัดเข้าสู่บรรยากาศของช่วยน้องนะไปช่วยน้องกันดีกว่านะครับก็ก็ใครจะตามก็ไปที่มิสเตอร์เรนแล้วกันนะครับตอนนี้